ศรีลังกาจะเปิดบ้านเจอกับไทยของเรา ศรีลังกาก็ สี่ นัดมี หก แต้ม ถ้าชนะเกมนี้ยังคงมีลุ้นเข้ารอบนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญกับพวกเขามากๆ ล่าสุดเนี่ยก็บุกแพ้เติร์กเมนิสถานไป หนึ่งสอง นะครับ ในบ้านถือว่าผลงานใช้ได้เลยนะ ห้า นัดหลังชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมนี้ตัวหลักก็มีเคลลี่นะครับ เปเรีย เดอซินวา ซูเรต แล้วก็ราจาโมฮานนะครับ ส่วนไทยของเรา สี่ นัดมี เก้า แต้ม เกมนี้จำเป็นต้องชนะถ้าหากต้องการลุ้นง่ายๆหน่อยในนัดสุดท้าย แต่ถ้าเสมอก็ยังไม่เสียหายมากนัก ก็ต้องไปตัดกับเติร์กนะครับในนัดสุดท้าย ก็เติร์กเนี่ยมีแต้มเท่ากับเรานะครับ ซึ่งเกมล่าสุดของเราอุ่นเครื่องชนะสิงคโปร์ไป สามสอง และเกมก่อนหน้านั้นก็บุกชนะไชนีสไทเปไป หกหนึ่ง ในเอเชียนคัพนะครับ เกมนี้ตัวหลักๆก็คาดว่าจะเป็นมิเคลสันนะ ชนาทิพย์ สุภโชค เควินเดรงรำ ธีรศักดิ์ เผยพิมายอะไรพวกนี้ก็พร้อมที่จะลงสนามนะครับ การพบกันคู่นี้เจอกันมา ห้า นัดหลังไทยชนะรวดเลย ซึ่งล่าสุดที่เจอกันเกมแรกในบ้านของเราเราก็ชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ วันนี้เขามองว่าไทยเนี่ยต้องบุกไปบังคับชนะ หนึ่ง ประตูขึ้นไป คือ หนึ่ง ประตูเนี่ยอาจจะเจ็บนิดหนึ่งนะ ผมมองว่าคู่นี้มันไม่ง่ายนะ ศรีลังกาเล่นในบ้านแล้วก็ต้องการผลคะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นฮัสซันก็ออกตัวอยู่แล้วว่าถ้าเสมอมันก็ยังไม่เสียหายอะไร เชียร์ไปที่ศรีลังกาละกัน ผมว่ามีสิทธิ์เสมอค่อนข้างสูงนะครับ หรือแพ้เต็มที่ก็ไม่เกิน หนึ่ง ประตูสำหรับศรีลังกา